อย่างที่บอกทุกคนไปค่ะ ใน สิบห้า วันหลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นถึง ห้า เกมด้วยกัน และเป็นเกมในพรีเมียร์ลีกที่มีความสำคัญทั้งหมดและลิเวอร์พูลเราจะจบเดือนกุมภาพันธ์ด้วยการที่แข่งมากกว่าทีมอื่นๆแล้ว ไม่ใช่ทีมที่แข่งน้อยกว่าทีมอื่นๆแล้ว นี่จะเป็นโอกาสสำคัญ ถ้าลิเวอร์พูลสามารถทำได้จะสามารถกดดันทีมอื่นๆที่กำลังตามมาได้เป็นอย่างดี แต่ว่าจะทำได้ไหม เริ่มจากเกมนี้ก่อนเลยค่ะเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ที่กูดิสันพาร์คในการไปเยือนเอเวอร์ตันการไปเยือนเอเวอร์ตันมันมักจะมีมนต์ขลังเสมอ เพราะไม่ว่าเอเวอร์ตันจะอยู่ในสถานการณ์ใดของตารางเวลาเจอลิเวอร์พูลมักจะผลงานดีพีเข้าหรือสร้างความลำบากใจกับลิเวอร์พูลอย่างไม่มีสาเหตุ และนี่เป็นความคลาสสิกเข้าไปใหญ่ เพราะนี่จะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์แล้วฤดูกาลหน้า เจ้าบ้านเอเวอร์ตันประกาศแล้วจะไปใช้สนามแบรมลีย์มัวร์ที่มีความจุกว่า ห้าหมื่นสองพัน ที่นั่งด้วยงบประมาณในการก่อสร้างที่เป็นเงินไทยแล้วสูงกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท มันจะไม่มีความคลาสสิกแบบนี้แล้วนะคะ ว่าระยะทางจากแอนฟิลด์เดินไปที่กูดิสันพาร์คเนี่ยเพียง เก้าร้อยแปดสิบสาม เมตร มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน นี่จึงเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญและเชื่อว่าเจ้าบ้านเองก็จะเน้นมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้สถานการณ์เจ้าบ้านตั้งแต่เดวิดมอยส์มาคุมทีมเอเวอร์ตันชนะในพรีเมียร์ลีกมา สาม เกมติดต่อกันแล้วนะ ไล่ตั้งแต่การชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ สาม ประตูต่อ สอง การถล่มเลสเตอร์ซิตี้ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็บุกไปเยือนชนะไบรตันและโฮฟอัลเบียนมา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นี่คือผลงานที่ดีที่สุด ชนะ สาม เกมติดต่อกันนี่ครั้งล่าสุดที่ทำได้เป็นเดือนเมษายนปีที่แล้ว แต่ว่าเดวิดมอยส์มาปลดล็อกสถานการณ์บรรยากาศในทีมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเน้นแน่นอนอยู่แล้วสำหรับในเกมนี้ ถึงแม้ว่าใน สาม นัดที่พวกเขาทำผลงานได้ดี มันทำให้สถานการณ์มันหายใจโล่งขึ้นเยอะมากๆ ขยับมาอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง แล้วมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นอยู่ เก้า แต้ม แต่นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีที่พวกเขาจะยอมไม่ได้ สถานการณ์สำหรับลิเวอร์พูลเอง อย่างที่บอกไป ถ้าคิดจะกุมความได้เปรียบแล้วสถานการณ์ที่มั่นคงในพรีเมียร์ลีกจะต้องเริ่มเก็บให้ได้ตั้งแต่เกมนี้ที่ถือว่าเป็นเกมหนักหนาและสำคัญ เพราะถ้าเรามองตารางโดยรวม ห้า นัดในเดือนกุมภาพันธ์ลิเวอร์พูลโปรแกรมหนักมาก ไปเยือนกูดิสันพาร์คหลังจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านเจอวูฟแฮมตัน ออกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่เป็นเกมถูกขยับเลื่อนขึ้นมา หลังจากนั้นไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้และปิดท้ายด้วยการเล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลหนักๆทั้งนั้นเลย แต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ เอาเป็นว่าสถานการณ์ของเอเวอร์ตันเองจริงๆเนี่ยเขาเล่นในบ้านที่ผลงานดีมาก แพ้แค่หนึ่งนัดจาก สิบเอ็ด นัดในบ้านค่ะ ส่วนลิเวอร์พูลเองตอนนี้ก็ชนะในพรีเมียร์ลีกมาสามนัดติดต่อกันไล่ตั้งแต่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดชนะ สองศูนย์ ไปเยือนบอร์นมัธชนะ สองศูนย์ แล้วก็ถล่มอิปสวิชทาวน์มา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง กับการเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์ จริงๆลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกมา สิบเก้า นัดติดต่อกันแล้ว แต่ประเด็นก็คือเกมเยือนในฤดูกาลนี้เรานับรวมในทุกรายการลิเวอร์พูลเล่นไป สิบสอง นัดแพ้เกมเยือนไป สาม เกมด้วยกันนะคะ เกมที่แพ้ที่เป็นฟุตบอลถ้วยหมดเลย ไปแพ้สเปอร์สในคาราบาวคัพรอบรองเลกแรกมาก่อน หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นอีกเกมนึงก็คือเกมที่บุกไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟน แล้วก็แพ้ไป สอง ประตูต่อ สาม แต่เป็นเกมที่ต้องยอมรับนะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันนั้นเราลอยลำไปแล้ว แล้วก็นัดสุดท้ายล่าสุดก็คือการเจอกับพลีมัธอาไก ใน เอฟ เอ Cup รอบ สี่ ส่วน line up ผู้เล่นลิเวอร์พูลต้องจัดชุดผู้เล่นที่พร้อมที่สุดอยู่แล้วก็พักมาสักขนาดนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ แบ็คขวา เทรนต์อาร์โนถ้าหายจะได้ลง ถ้าไม่หายจะเป็นคอนอร์แบรดลีย์ คู่เซนเตอร์อิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่เฟอร์จิลฟานไดแบ็คซ้าย ในเมื่อส่งชิมิกาสลงไปแล้วในเกมฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพแอนดรูว์โรเบิร์ตสันจะได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้าย ขณะที่แดนกลางก็ต้องเป็นกราฟกับแมกกาอยู่แล้ว โซโบจะ support ทางโมซาร่าหรือดิอาสแล้วก็เคอร์ดี้กักโปค่ะ ในตำแหน่งปีกซ้ายที่ปีนี้สร้างผลงานสร้างชื่อให้กับเขามากๆ ส่วนทางกับหลุยส์ดีอาร์สดีอาร์สคือกักโปฤดูกาลที่แล้ว เธอคนนั้นคือฉันอีกคน เอามาดูสถิติกันหน่อยนะคะ ก็ลิเวอร์พูลแพ้เอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อศูนย์ในการเจอกันที่กูดิสันพาร์คเมื่อปีที่แล้ว จริงๆต้องบอกว่า head to head เนี่ยมันก็คือบ้านใครบ้านมันแหละในการเจอกันฤดูกาลที่แล้ว เล่นในบ้านลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ จากโมซาร่าสองลูก พอไปเยือนกูดิสันพาร์คก็ปรากฏว่าเอเวอร์ตันชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์จากเบรกเน็ตแล้วก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยทำให้หยุดสถิติไม่แพ้ สิบสอง เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกที่กูดิสันพาร์คก็คือก่อนหน้านั้นชนะ สาม แล้วก็เสมอ เก้า และลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้เกมเยือนเอเวอร์ตัน สอง นัดติดในพรีเมียร์ลีกยุคใหม่ ครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลแพ้เอเวอร์ตันติดต่อกันที่กูดิสันพาร์คก็คือในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งเป็นการแพ้ สาม นัดติดต่อกัน และแน่นอนนี่คือเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งแรกของผู้จัดการทีมคนล่าสุดอย่างอาร์เนอร์นั่นเอง เกมนี้ ต้องบอกว่าในประวัติศาสตร์ มีผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเพียงคนเดียวนะคะ ที่เอาชนะได้ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นัดแรกของตัวเองที่กูดิสันพาร์คได้สำเร็จ คนคนนั้นคือคิงเคนนี่ค่ะ หรือว่าเซอร์เคนนี่ดาวกลิชนะคะ ที่เคยนำลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันไป สาม ประตูต่อสองค่ะเมื่อเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และนี่คือดาร์บี้แมตช์ที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกค่ะ เพราะอะไร นี่คือคู่ที่มีใบแดงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในเกมดาร์บี้ของพรีเมียร์ลีกนะคะ ก็คือ ยี่สิบสาม ใบ และเป็นเกมที่จบด้วยผลเสมอ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์มากที่สุดถึง สิบสอง ครั้งลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ยิงประตูชัยในช่วงนาทีที่ เก้าสิบ บวกขึ้นไปได้มากที่สุดค่ะ และยิงประตูชัยท้ายเกมใส่เอเวอร์ตันไปได้ถึง ห้า ครั้ง ซึ่งมากกว่าคู่แข่งรายอื่นที่เคยเจอในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะ เกมนี้ไม่ง่ายสำหรับอาร์เนอร์แน่นอนค่ะ ต้องเผชิญกับความกดดันที่ดุเดือด อาจจะดุเดือดเป็นเบอร์ต้นๆครั้งหนึ่งสำหรับผู้จัดการทีมอย่างอาร์เนอร์ก็ว่าได้นะคะ และเป็นการเล่นดาร์บี้แมตช์ครั้งแรกในฐานะทีมเยือน ก็ต้องรอดูว่าอาร์เนอร์จะจารึกชื่อตัวเองได้หรือไม่ เพราะถ้าเกิดถามถึงเจ้าบ้าน เจ้าบ้านก็อยากจะกระชับประวัติศาสตร์นี้ เพื่อศักดิ์ศรีในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายที่กูดิสันพาร์คค่ะสำหรับยุ้ยส่วนตัวยุ้ยว่าเราจะผ่านไปได้แบบเฉือนๆแต่เกมมันจะเดือดมากๆ แล้วสิ่งที่เราต้องระวังที่สุดก็คือ ไม่ขอให้มีนักเตะเจ็บเพิ่มเติม เหมือนภาพที่หลายๆคนนึกถึงเฟอร์จิลฟานไดค์ในจังหวะที่จอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าปะทะ แล้วนั่นทำให้ฟานไดค์ต้องพักยาวทั้งฤดูกาล อันนี้ไม่ได้แช่ง แต่บอกเฉยๆว่านี่เป็นตัวอย่างว่าเอเวอร์ตันเขาเข้าบอลได้รุนแรงมากขนาดไหน เล่นหนักขนาดไหน นี่คือสิ่งที่ยุ้ยกลัวมากกว่าสกอร์หรือว่าผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นซะอีก ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับเกมนี้